สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะฮะมาอัปเดตราคานะครับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่า เดือนตุลาหกห้านะฮะราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็จะลงแบบเงินสดเงินผ่อนนะฮะแล้วก็พร้อมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะฮะ วันนี้ลงสองสีเลยนะครับก็จะเป็นสีเทาดำตัวนี้นะครับ นี่ฮะสีเทาออกด้านๆนะครับแล้วก็จะเป็น อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีแดงดำนะฮะ PCX เขาก็ทำมาเป็นสองรุ่นนะฮะก็จะเป็นตัว Standard แล้วก็ตัว ABS นะฮะ ตัว ABS ก็มีสองสีนะครับก็คือนี่ฮะ จะเป็นสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับ ถ้าใครถูกใจในราคานะฮะที่ผมลงก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับหรือว่า สั่งจองได้นะครับสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว ABS นะฮะก็คือดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่าข้างหน้านี้จะเป็น ABS ส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบดิสเบรกธรรมดานะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนสีเทานะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะยางหน้าก็ใช้ของมิชลินนะล้อแม็กลายใหม่นะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัว ABS สีเทาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงดำนะครับผมนะฮะนี่ฮะโทนสีของเขาก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะฮะนี่ฮะสวยนะครับสีแดงตัวนี้นะฮะ เพื่อนๆเข้ามาสอบถามแล้วก็จองเยอะมากนะครับสำหรับสีแดงนะฮะ ตัวนี้ก็ ABS นะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับดิสหน้านะฮะ ABS นะฮะข้อดีของ ABS ก็คือเวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะครับแล้วก็กำเบรกนะครับเบรกจะไม่ล็อกนะฮะ เนี่ยโทนสีแดงสวยมากนะครับผมนะฮะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ถูกใจในราคานี้นะครับก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามนะครับหรือว่ามาจองได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ นี่ฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีแดงนะฮะตัวหนังสือจะเป็นตัวนูนนะครับนี่ฮะ PCX ตัวนูนนะฮะ สีแดงนี่สวยนะครับเพื่อนๆเข้ามาสอบถามแล้วก็จองเยอะมากนะครับ ในส่วนของราคานะครับสำหรับสองสีตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS ทั้งสองสีเนี่ยนะครับราคาตัวรถ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ ตัวนี้ก็พร้อมรับรถอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ก็ จะเป็นตัวหม้อน้ำนะฮะนี่ฮะมีหม้อน้ำนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับส่วนน้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับนี่ฮะ ข้างหลังนี่จะเป็นดิสนะครับผมนะนี่ฮะดิสหน้าหลังแต่ว่าข้างหลังนี่จะเป็นแบบ ดิสธรรมดานะฮะจะไม่มี ABS นะฮะ ตัวนี้ขอบหลังนี่จะเป็นขอบ สิบสาม นิ้วนะครับ เป็นล้อแม็กนะฮะ ยางก็ใช้ของมิชลินนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ จะไม่มียางในนะครับสำหรับ PCX ยางใช้อย่างดีเลยนะครับ เป็นของมิชลินนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะ โทนสีเทาก็เทาออกด้านๆนะครับ เป็นเทาตัดดำนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ถ้าใครถูกใจในราคานี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าใครเคยซื้อราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนๆนะฮะ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะฮะ ไมล์ก็เป็นไมล์แบบดิจิตอลนะฮะ ก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไปเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็นดิสหน้านะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์แบบชุบโครเมียมนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดิสหลังนะครับ นี่ฮะสวยนะครับแฮนด์เขานะครับ แล้วก็ฝาครอบแฮนด์ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นกดรีโมทนะฮะ แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทนะครับผมนะ สีแดงก็เหมือนกันนะครับผมนะ เนี่ยสวยนะครับผมนะ เพราะว่าเขาทำแฮนด์แบบชุบโครเมียมก็จะดูแล้วสวยสะอาดนะครับ เนี่ยส่วนถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ แปดจุดหนึ่ง ลิตรนะฮะ เนี่ยฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ถังก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ รองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จนะฮะสำหรับชาร์จโทรศัพท์นะฮะ เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซื้อสายชาร์จมาก็สามารถเสียบกับโทรศัพท์นะฮะชาร์จได้นะครับ แล้วก็สามารถวางขวดน้ำขวดเล็กได้อันหนึ่งนะครับ เนี่ยไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมนะ ก็มีสองสีนะครับสำหรับตัว เอ บี เอส นะก็จะมีสีแดงดำนะฮะแล้วก็สีเทาดำนะให้เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าชอบสีแบบไหนนะครับ ในส่วนของ standard นะฮะถ้าตัว standard นี้จะเป็นดิสหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัว standard ก็ราคาพร้อมจดทะเบียนนะฮะอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะส่วน เอ บี เอส หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย นะฮะ ต่างกันอยู่ไม่กี่พันนะครับ ถ้าใครชอบแบบดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็มี เอ บี เอส ข้างหน้าก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ นี่ฮะโทนสีเข้าสวยนะครับ สีแดงตัวนี้ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะครับหนึ่งลูกสูบ สี่ วาล์วนะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่นะ เครื่อง สี่ วาล์วนะครับ ตัวนี้ ขี่นี่มันมากนะครับสำหรับเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะครับ เพราะว่าลูกสูบเขาใหญ่มากนะครับ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ หกสิบ มิลนะช่วงชักนี่ ห้าสิบห้าจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะครับ แบบสตาร์ทเงียบนะฮะ ตัวนี้จะไม่มีมอเตอร์สตาร์ทนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไส้กรอง ตัวนี้ก็เปลี่ยนทุก หมื่นหกพัน กิโลนะฮะ แล้วก็สายพานตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับผมนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะ จะไม่มียางในนะครับผมนะฮะ สวยเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นราคาที่ร้าน Honda บี อาร์ วาย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเพราะว่าบางเขตบางพื้นที่นะครับราคานะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับผมนะ บางพื้นที่ก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับบางพื้นที่ก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ถ้าจะซื้อรถสักคันก็ลองสอบถามดูหลาย ๆ ร้านนะครับ แล้วก็ ลองเอามาเทียบราคากันดูนะครับ ว่าในเขตพื้นที่ของเพื่อนราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่กำลังจะออกรถนะฮะแต่ว่าไม่รู้ราคานะครับ ก็เอาราคานี้ไปเทียบกันดูนะครับผมนะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะฮะก็อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลต่อลิตรนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้นะครับผมนะเครื่อง หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี สี่วาล์วนี่ลิตรหนึ่งได้ ห้าสิบ กิโลนี่ก็ถือว่าประหยัดนะฮะ เห็นเพื่อนๆพี่ๆใช้งานผมสอบถามว่าใช้งานเป็นยังไงประหยัดไหมเขาบอกว่าประหยัดมากนะครับ แล้วก็ขี่ดีด้วยนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ แบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเงินดาวน์นะครับ ตอนนี้ทางร้านดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับผมนะสามารถส่งงวดยาวสุดได้ สี่ ปีนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเอากี่ปีนะหนึ่งปี สอง ปี สาม ปีนะสามารถเลือกได้เลยนะครับสำหรับ Honda PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะฮะนี่ฮะสองสีเลยนะครับ วันนี้มาครบทั้ง สอง สีเลยให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ หรือว่าใครสนใจนะครับ ก็ มาจองหรือว่ามาซื้อได้นะครับ ที่ร้าน Honda บี อาร์ วาย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมนะ ก็โทรมาสอบถามก่อนนะครับว่ารถยังว่างอยู่ไหมนะครับ ตัวนี้ก็ เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมนะฮะสำหรับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ ABS นะฮะ ก็จะเป็นสีแดงกับสีเทานะครับ ตัวนี้ราคาพร้อมจดทะเบียนก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ รวมทุกอย่างแล้วนะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ นี่ฮะสวยนะครับสีแดง ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะฮะใครถูกโฉลกสีอะไรก็มาเลือกเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามี Honda ตัวใหม่สีใหม่มานะครับผมก็จะลงคลิปแล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีครับ